ซึ่งไฟล์ที่จะเขียนต้องเขียนที่อยู่ที่ตำแหน่งเดียวกับโปรแกรมนะครับ ในการเลือก debug bin debug ซึ่งตรงกับตำแหน่งนี้ debug แต่ไฟล์ text ไม่มี เดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนว่าผมเขียนอะไรผิด form 1 คลิกอ๋อ form 1 คลิกผิดครับ procedure ผิดต้องเลือกไปที่ button button ก็คือปุ่มกดน่ะ ปุ่มกดแล้วก็คลิก เสร็จแล้วผมก็ย้ายโค้ดมาปล่อยที่นี่ อันนี้แล้วผมก็ลบทิ้งไป <coughs> แล้วผมลองรันใหม่ โอ้ย แป๊บนึงครับ คราวนี้ผมรันแล้ว ผมก็จะลองพิมพ์ คราวนี้ก็ไปเปิดโฟลเดอร์เดิมดู ก็จะเจอไฟล์ text เขียนขึ้นมาแล้ว มีตัวอักษร test แล้วถ้าผมเขียนใหม่ สมมติว่าผมเขียนใหม่ไปอีกที เอามากดอีก ดูใหม่ ซึ่งเป็น TTT หมายความว่าคำสั่งนี้ คำสั่งเท็จเนี่ย เงื่อนไขเท็จเนี่ย ถ้าผมเปลี่ยนเป็น true ลองเปลี่ยนดูนะ โอ้ย คีย์บอร์ดน็อกอ๋อ ถ้าจะเปลี่ยนต้องหยุดก่อน ลืม ลองรันใหม่ แล้วผมลองพิมพ์ใหม่ ลองใส่2บรรทัดเลยอ่ะ กด เปิดดูใหม่ จะเห็นว่า TTT ต่อกับ 555 เลย ฉะนั้นถ้าผมอยากจะได้ไฟล์เก่าเนี่ย แล้วก็อยากจะให้มัน อยากให้เขียนต่อกันแบบเนี้ย ผมต้องใส่คำสั่งที่ตรงนี้ครับ สั่งให้เขียน สั่งเปลี่ยนบรรทัดก่อนไหม ความจริงแล้วต้องใส่เปลี่ยนบรรทัดไว้ข้างหลัง คำสั่งเปลี่ยนบรรทัด อะไรอ่ะ VBCTR ใช่เปล่าอ่ะ อ๋อ ต้องบวกต้อง and ต้องต่อ string แล้วก็ VBCTRLF อันนี้ต้องท่องจำเอานะ VBCR มันก็มีหลายคำสั่ง มันมีไอ้ control char อีก control char ก็มีสั่งได้เหมือนกัน แล้วก็ อะไรนะ อะไร13อ่ะ ลืมแล้ว ASCII 13เดี๋ยวลอง ASCII 13ไม่ใช่เปล่าไม่รู้ลืมแล้ว คราวนี้กลับมาที่ text นี่ ต้อง enter ทิ้งไว้ครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ save เพื่อที่ให้คำสั่งต่อไปเนี่ยต่อจะต่อตัวนี้ ไม่ใช่ไปต่อตรงนี้ คราวนี้ ผมต้อง save อันนี้ไม่ save นะ คราวนี้ก็ save ครั้งสุดท้ายที่ TTT นะครับ แล้วผมก็ run ใหม่ 5566 คลิกโอเค button ปิด แล้วก็ไปดูไฟล์ text จะเห็น 5566 ต่อ โอเค แล้วก็มีคำสั่งเปลี่ยนบรรทัดมาอยู่ที่ตรงนี้แล้ว cursor มากระพริบตรงนี้แล้ว cursor ที่กระพริบเนี่ยคำสั่งเปลี่ยนบรรทัดเนี่ย ใน ASCII มันมีค่าอยู่นะครับ มันเป็นค่าเลข 13 ทุกตัวมีค่าหมดนะครับ เว้นวรรคก็มีค่า เว้นวรรครู้สึกจะเป็น 10คราวนี้ก็กลับไปดูที่ ตัวนี้ต่อ แอดมินเขาบอกว่าไงต่อ แอดมินไม่ได้พูดอะไรแล้วนี่ อ๋อตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็อยู่ที่ property ครับ เราจะมองไม่เห็นนะ ถ้าเราไม่เปิด ตัวนี้ ไม่คลิกที่ตรงนี้แล้วก็เปิดตัวนี้ไว้ แล้วก็คลิกที่ตัวที่เราจะกำหนด property เสร็จแล้วก็อะไรเขานะ scroll bar เปลี่ยน scroll bar เป็น vertical ซึ่งก็จะได้ผลแบบนี้ มีบาร์รูดแบบนี้ บาร์จะแสดงต่อเมื่อ multi line ยาวเกิน เกินเมื่อไหร่บาร์ถึงจะแสดงครับ บทนี้ก็ คงจบเท่านี้ก่อน อ๋อ ผมจะลอง ตัวนี้อีกคำสั่งหนึ่งคือ อะไรนะ ASCII เหรอ 13 อ่ะ ผมอาจจะลืม คำสั่ง ASCII 13ผมใส่ 1 เข้าไป ใส่ 2 ใส่ 3 แล้วผมก็คลิก button ปั๊บ หน้าแตกเปล่าวะ ไม่แตก 1 2 3 4 9 มาไงเนี่ย <coughs> ถูกต้องคำสั่งเปลี่ยนบรรทัด ถูกไหมเนี่ย ผมเซฟไปก่อนแล้วกัน แต่เวลาหมดอีกแล้ว ยังไงก็แค่นี้ก่อนละกันบทนี้ บ๊ายบายครับ